สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจทรานเฟอร์ปั๊มที่ทางบริษัทเตรียมส่งให้ทางหน่วยงาน เป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกนะครับที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สำหรับในชุดนี้ก็จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ EBARA รุ่น 3M50-125/4.0 ขนาด 4 กิโลวัตต์ 5.5 แรงม้าไฟฟ้า 380 โวลต์ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 2.6 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 72 คิวต่อชั่วโมงนะครับ เป็นแพ็กเกจแบบปั๊ม 3 ตัวนะครับ ประกอบบนแท่นฐานสแตนเลสเกรด304 นะครับ เป็นสแตนเลสกล่องนะครับ ขนาด 3 นิ้วหนา 2 มิลนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มีท่อร่วมทางจ่าย ขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นท่อ PVC นะครับ พร้อมใส่ butterfly valve 4 นิ้วนะครับ ตรง header นะครับ ตรงท่อร่วมนะครับ เป็น butterfly valve ยี่ห้อคิตาซาวะนะครับ ในทางจ่ายของปั๊มก็จะมี check valve นะครับยี่ห้อโตเส้นนะครับ ขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมี butterfly valve 4 นิ้วเช่นกันนะครับ ส่วนในทางดูดของปั๊มก็จะ ใส่ butterfly valve ยี่ห้อคิตาซาวะนะครับ ขนาด 4 นิ้วเช่นกันนะครับ ในชุดนี้ทางลูกค้าต้องการใช้น้ำที่ 60 คิว ต่อการสูบน้ำของปั๊ม 1 ตัวนะครับ ก็เลยต้องขยายทางดูดจาก 2 นิ้วครึ่งเป็น 4 นิ้ว และทางจ่ายจาก 2 นิ้วเป็น 4 นิ้วนะครับ เพื่อให้ได้น้ำตามปริมาณที่ต้องการนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจทรานเฟอร์ปั๊มงานคุณภาพงานสวยๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ